สวัสดีค่ะ ห่างเหินไปนานเลย โหนดวงกับหมอนบนะผู้เฒ่ายิปซีจ้า วันนี้มีเรื่องราวเนาะ เรื่องราวส่งต่อดีๆ เอาเป็นว่าใครเข้ามาเจอแล้วก็ อยากปรับเปลี่ยนงานจะทำแบบไหนอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวมันดูกัน มีให้เลือก3กองลองดูนะ3กองกันเลยเนาะ ลองเลือกกันดูนะในเรื่องการ ทำงานอะอยากปรับเปลี่ยนงานจะทำแบบไหนรูปแบบไหนเนาะ งานที่ทำอยู่ดีไม่ดีต้อง เรียกว่างานที่เขาทำ จะดีไหมจะออกหรือไงแบบไหนงานการอะนะเดี๋ยวให้ผู้เฒ่ายิปซีชี้นำ ก็คือว่าเอาเป็นว่าตกงานแล้วกัน ตกงานจะหางานทำหรือว่ากำลังสองจิตสองใจเนาะจะปรับเปลี่ยนแบบไหนบ้างนะลองเลือกดูนี่กอง1กอง2กอง3นะ1 2 3โอเค มาลุ้นที่กองเลือกยังเอ่ย กอง3ก็เลยมนุษย์ขอดูกอง3ก็เลยนะกอง3มนุษย์จะทำการจับด้วย จับออกมาด้วยกอง3ขอ5ใบผู้เฒ่ายิปซีนะขอ5ใบ นะ1 2 3 4 5นะกอง3เขาจะเป็นยังไงเนาะกอง3มาดูกัน โอ้ที่ทำอยู่ก็สวยงามนะแต่ว่าผู้คนกลับก่อกันชอบกลนะตัวนี้ นะคะผู้คนกลับก่อกัน นะต้องสู้ต้องอดทนฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเนาะแล้วทุกอย่างมันจะสำเร็จเองคืองานที่ทำอยู่นะก็คืออย่างว่าล่ะมันผู้คนมันนินทากาเลกันน่ะแต่ว่าท่านแนะนำว่าให้เราทำนิ่งนิ่งให้ที่สุดให้ระงับอารมณ์ให้นิ่งที่สุดเนาะขันติบารมีใช้สติปัญญาเนาะแก้ไข ต่อสู้อุปสรรคการทุกอย่างก็คือใช้ความมุ่งมั่นอดทนสาหะอุตสาหะเอาไว้ก่อนแล้วทุกอย่างงานการมันจะไปได้ดีแล้วงานที่คุณทำอยู่มันก็ รายได้ดีด้วยนะต้องสู้อดทนขันติบารมีนะโอเคเอาใจช่วยนะใครเลือกกองที่3สู้ๆจ้า นะคะ ค่ะพนกเก็บนะกองที่3ค่อนข้างสวยเลย สู้ไว้ก่อนแล้วจะได้ดีฟันฝ่าอุปสรรคทำเงียบก่อนมาดูกองสองกันรุ่นกองสองใครเลือกกองสองนะ5ใบไม่ต้องขอ5ใบ1 2 3 4 5 5ใบผู้เฒ่ายิปซี5ใบอ่ะ5ใบนะ กองสองใครเลือกเป็นไงบ้าง เรื่องการงานยังไงดี นะคะเรื่องการงานสำหรับคนเลือกกองสองนะ เรียกว่าเป็นคน ขยันขันแข็งเอาการเอางานเหมือนกันตัวเองอ่ะ นะ แล้วก็ เรียกว่า ต้องเรียกว่า พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยไหว้เจ้าที่เขาหน่อยบ่อยๆเนาะไหว้เจ้าที่เขาบ่อยๆนั่นแหละแล้วก็ที่ทำงานคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แรงมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แรงมากเป็นการงานที่ เดินทางตลอดนะคะ จะอยู่จะไปอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าที่เนาะขึ้นอยู่กับเจ้าที่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเจ้าที่ แสดงว่ากองสองเนี่ยกำลังหางานออกมารูปแบบนี้กำลังหางานงานที่คุณจะได้ไม่ได้คุณไหว้เจ้าที่เขาหน่อยเวลาไปสถานที่เขาไปสมัครงานเนาะก็เป็นงานการตลาดการเดินทางซึ่งก็ คุณก็สุดท้ายก็คือคุณก็ แสดงว่าใครเลือกกองสองเป็นตำแหน่งที่แบกภาระเหมือนกันนะภาระหน้าที่เยอะเหมือนกันไปก็งานเยอะเนาะงานเยอะแล้วก็เป็นคนเก่งความสามารถคุณจะได้ด้วยความสามารถคุณกับเจ้าที่นะ นะกองสองก็ใครยังหางานอยู่กองสองก็คือได้งานนะฟันธงไม่ต้องฟันธงไม่ใช่หมอลักษณ์โอเค หรือว่าคนที่มีงานอยู่นะงานอยู่ก็บอกกล่าวไหว้เจ้าที่เขาหน่อยให้งานเบาๆหน่อย smooth ราบรื่นนะจ๊ะโอเคไปได้ด้วยดีจ้า แล้วก็มาดูกองหนึ่งใครเลือกกองหนึ่งนะ ป้านพเลือก1 2 3 4 5เลยติดกันเลยโอ้ นะ กองหนึ่งเนี่ยกองหนึ่งเรื่องงานเนาะผู้เฒ่าเรื่องงาน ฮะ เจ้านายดุนะเจ้านาย นะ เจ้านายค่อนข้าง เจ้านายค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับงานเลยเนาะ แต่ว่าทางที่ดีใครเลือกกองหนึ่งเขาบอกว่าผู้เฒ่ายิปซีบอกให้ออกดีกว่าลาออกดีกว่า งานการแบบว่า เรียกว่างานเยอะงานเยอะมากเป็นคนที่งานเยอะเนาะคนรักคนดีอะไรแต่ว่าเจ้านายนี่แหละเจ้านายเลือกที่รักมักที่ชังอยู่นะเจ้านายน่ะ เจ้านายไม่ค่อยแฟร์อะไรเท่าไหร่กับคุณ ถ้าคุณมองงานใหม่ออกเถอะให้เลือกกองหนึ่งนะจะดีขึ้นเนาะลองดูว่าถ้าออกจากงานจะได้ดีไหมดูสิ ผู้เฒ่ายิปซี ออกจากงานก็ปวดประสาทเหมือนกัน <laughs> ไม่สบายอ๋อมีเรื่องทุกข์กังวลใจไม่สบาย พักไปก่อนถ้ารูปแบบนี้ออกจากงานเพื่อพักผ่อนหย่อนใจไปก่อนเนาะ โอเค